จะเอาไปปล่อย ในคลองที่แห้งขอดก็จะมาปล่อยคลองล่างจ้ะ น้ำคลองเนี่ย เอามาปล่อยคลองใหญ่ จะมาปล่อยคลองใหญ่ ตัวเล็กๆ ไม่ต้องไม่ต้อง พอแล้ว ขวดอะไรวะน่ะ ขวดยา ตั้งถูกน้ำหน่อย เอาไปจากเอนั่นน่ะผักบุ้งหน่อย เออนู่นนู่นนู่นน้ำนู่น เยอะเยอะ นี่เดี๋ยวเยอะแยะ
นี่แม่ปลาเลยเนี่ยกูปล่อยไปแดก
อืม หงายท้องแล้ว เอาปลาไอ้นั่นน่ะออกเร็วๆเออ
นั่นแหละ
ฝั่งโน้นฝั่งโน้นเห็นอยู่ตัวหนึ่ง อืม อืม
โอ้ปลานี่จมแท้วะ ปลาขาวตายแล้วเนาะ
อืม ต้องไปพลิกมันเอามา พอแล้ว ไปพลิกมันออกออกจากผักบุ้ง เออเอาออกจากผักบุ้ง เดี๋ยวเขาไปของเขาหรอก ดังมองนั้นเป็นตะข่าบอนะ
บ่บ่ มันอยู่ข้างบน หมาลอดได้นะ
อืม เดี๋ยวมันไปเอง ย่านมันติดน่ะ
บ่ติด